แม่ชีจะคน
เพิ่นว่าแม่ชีสิบเก้าค่ะ
ฮะ
ม่านสอง
เสก็
แม่ชีสิบเก้าแม่ม่านสองเจ้าค่ะ
เออ หลายเติบอยู่ตัวแล้ว ครูบาอาจารย์จักรูป
ตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบห้าครับ
ฮะ
ตอนนี้ได้ยี่สิบห้าครับ
สิบห้า
ยี่สิบห้าครับผม
ยี่สิบห้า
ครับผมปริวาส ปริวาสสิบสี่ อาจารย์กรรมสิบเอ็ดครับ
ครับ ถ้าไปพร้อมอาจารย์สมุทัยกันจักส่วนหนึ่งนะ
อ๋อมือมืออื่นบ่ครับ
เพราะมือ มืออื่นส่วนหนึ่งแต่ว่าอยาก รู้จักว่าผู้ใดแน่จังสินะ
ครับผม
เอาผู้ใดสิมาแน่ในบัดนี้
ที่
ที่ไปนำอาจารย์
ที่ไปมืออื่นนี่ประมาณจักรูปครับให้ไปจักรูปครับมืออื่น
เต็มรถซะก่อนเหลือเท่าใดมืออื่นจังไป
ครับผม
จังสินะ
ครับถ้าถ้าไปได้ไปเลยบ่ครับ
ครับถ้าไปได้ก็ไปโลดจังสินะ
ครับ <laughs>
<laughs> เอาไว้ๆเด้อ <coughs> ไปเผยแผ่ขนาด ไปปฏิบัติ ได้เบิดทุกอย่าง นอกจากมหาธรรมกรเนาะ เบิ่งแย่งพระศาสนาซอยกันขนาด จังสินะ เอา มาบ่ทันได้เบิดแม่นบัดนี้
ยังบ่ทันเบิดครับ
หลวงตาครับ ผมพาไม้บวชว่างั้นผมผมก็ไปน้ำเพิ่นอยู่ด้วยครับผม
ใช่ก็
ผมพาไม้บวชว่างั้นผมก็ไปน้ำเพิ่นอยู่ด้วยครับ
พาไม่บ่
พาไม้ครับผม
บ่เป็นหยัง เด้อ พาไม่แห้งไปดี บวชแล้วเราไป ปฏิบัติเรื่อยๆโลดแห้งคักนะ จังสินะ ไปศึกษาบ่อนในบ่อนนี่ในต่างๆตะ
ครับผม
ใส่เบิดละหมู่
เราก็เตรียมตัวว่ามาเฮ็ดแพงนะครับ
หวย
กลับมาเพิ่นแพงเพิ่นยังตัดสินใจครับตาก็เลยสาดจังหน่อย
ไผ
ครูบาอาจารย์มาเพิ่มใหม่ ได้สิบหกที่แรก
อยากให้อยากให้ไปหลายๆอยู่ขนาด
เพิ่มอีก
เพราะว่าเว้าจะสิซะ
กำลังเก็บของนั่นไงครับ
บ่ว่าอยู่ไสคัน มีครูบาอาจารย์ไปหลายๆนั่น งานใดก็สร้างโยมไปหลายครูบาอาจารย์ไปหลายแม่ชีไปหลายเพิ่นสิอิ่มใจขนาด บ่แม่นแนวอื่นนะความรู้สึกเป็นจังซั่นอีหลี คืออยู่วัดเฮาจังซี่แหล้วขนาด ครูบาอาจารย์เมตตามาหลายก็แห้งอิ่มใจ
เขาหน่อยบอกถือบ่
จังซี่นะ
เก้า
สิบเก้ากับสามเนาะ
บ่ต้องเอามาดอก
บอกให้ฟัง
อืม แรงงานซื่อๆก็พอ ก็ ไปอีก
ไป
แบก ไปเผยแผ่พระกรรมฐานต้องหนวดบ่มีเด้ล่ะ อย่างงี้บ่ บอกให้โกน หลวงตาวัดศรีอุบลหลวงปู่วัดศรีอุบลเพิ่นท่วงหลวงตาแต่ก่อนคือกันนี่แหละ แนวนั้นมันยังเป็นหนุ่มอยู่มันอ่อนนะมันก็เลยบ่หยา เพิ่นมายามใดก็สร้างก็ไปกราบเพิ่นแล้วหนวดยาวเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่เว้าอิหยังหลายหนวดยาวเนาะ เพิ่นมายามใดก็สร้างมาวัดบ่จะเน่ง หนวดยาวเนาะเพิ่นว่า จังซี่นะ <laughs> ยินบ่แบก หลวงตาบอกมันฟังก็เจอไว้แน่หลวงปู่วัดศรีอุบลนี่พระธรรมติติยานนี่เพิ่นท่วงหลวงตา เจ้าว่ามหาต่อยแต่ละเทื่อแต่ก่อนมันก็คือกัน หนวดยาวเนาะแต่หลวงตาว่า <laughs> นำหลวงปู่ พระธรรมติติยาน <coughs> จังซี่นะ เรียกรูปเลยเนี่ย หกสิบสองสิบสามสิบสี่อาจารย์มาดิศักดิ์บ่
ครับอาชาตรี พอดีย่างไปเมื่อกี้นี้สอง
สิบห้าคุณตะ แม่นบ่ สองสามสี่ห้าหก สิบสอง สิบสามสิบสี่อาจารย์มาดิศักดิ์
ครับเพิ่นย่างไปทั้งที่สองรูปว่าซั่นเพิ่นเอาของกลับมาเพิ่นกลับไปสิแม่น สินับ รูปให้นำครับเพิ่นเอาของมาตั้งแล้วเพิ่นย่างกลับไปว่าซั่น
ใช่ บ่
พระครับ
อืม
ตั้งหาก
<coughs> กรรมฐานนี่เพิ่นคันเว้าตามหลักอีหลี เฮาต้องไปถ่าเพิ่น คันผู้ใดไปน้ำหลังนี่บารมีหน่อย บกรรมให้ผลบัดนี้ ยุ่งยุ่ง คันผู้ใดไปก่อนหมู่ก่อนหมู่นี่ บ่ว่าผู้ใดก็ช่าง มันเป็นบารมีธรรม เพิ่นเอิ้นว่าอหังปุเรอหังปุเร เราต้องถึงก่อนทำวัดสวดมนต์บอกวัดบอกหยังต่างๆก็ช่าง เราต้องถึงก่อน จังซี่นะ คันเฮานำหลังหมู่นี่ หลวงพ่อใหญ่เพิ่นแห่งคักเด้ เพิ่น <coughs> คันเพิ่นประกาศแล้วเนี่ยคันผู้ใด บ่มาตามประกาศหลวงพ่อเพิ่นว่า ขนาดหลวงพ่อประชาสัมพันธ์ในทราบแล้ว ยังไม่เอาใจใส่อยู่เพิ่น หลวงพ่อเพิ่นว่า ยังไม่เอาใจใส่อยู่ ต่อไปอย่าทำอีกนะเพิ่นว่า หลวงตาก็จื้อไว้แต่มือหันมา ก็บ่แม่นแนวอื่นนะหลวงตาไปนะเพราะอยู่วัดพีดมันบ่มีหม่องอยู่แต่ก่อนนั้น หลวงตาไปต้องเอาไม้ไผ่ เอาเต็นท์เอาหยังไปพร้อม ไปฮอดแล้วก็พากันเฮ็ดหม่องอยู่ซั่นแหล้วเว้ยก็มันน่ะ เฮ็ดตั้งแต่ไปฮอดจนแล้ว โอ้ยจนจนค่ำ หลวงพ่อพลนัด <coughs> นัดสิบแปดนาฬิกาตรง หลวงตาใกล้สิแล้วเราก็เลยว่าเอาที่ซะเฮาเฮ็ดให้มันแล้วก่อนซะจัง จังไปว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดที่อยู่ที่พักที่อาศัยจนแล้วจังได้ไป พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นได้ว่าปรารภทันทีหลวงตาเว้าเพิ่นฟัง มาอยู่กับหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อประกาศ ให้พร้อมเพรียงกัน ก็ยังไม่ปฏิบัติตามหลวงพ่อประกาศ โอ้จะแม่นประทับใจแห้งหลวงตา จังทีนะ เพราะฉะนั้น <coughs> หลักอันนี้หันหลวงตาเลยเอามาใส่อยู่ประจำ แผนกไปที่หลังนี่ เว้าสรุปสั้นๆอีกก็คือ ได้บุญหน่อย คันให้หมู่ทาน เด้อฝากไว้ ถ้าไม่ซี่ร่วมแล้วเศร้าเอ็ดบอกกับแม่พาม เออ ตั้งจิตตั้งใจไปเผยแผ่พระศาสนา มีอิหยังกะเบิ่งแย่งเหตุให้มันถือระเบียบของวัดนั้นๆวัดเพิ่นมีระเบียบแนวใดก็ปฏิบัติแนวใด เราเป็นอาคันตุกะ เฮาเป็นอาคันตุกะต้องปฏิบัติตาม ต้องปฏิบัติตาม คันเฮาบ่ปฏิบัติตามเนี่ยคันสุภาเนี่ยก็ปรับอาบัติตลอดเลย เห็นบ่ อาคันตุกวัตร เมื่อไปอยู่วัดใดก็ตาม ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามเจ้าของถิ่น เจ้าของถิ่นท่านมีข้อวัดปฏิบัติอย่างไร สมมติว่าตีสามครึ่งท่านตื่นเราก็ต้องตื่นด้วย เวลาเป็นเวลาอะไรต่างๆที่คณะสงฆ์ท่านประกาศเอาไว้ เราต้องปฏิบัติตามถ้าสมมติว่าเราไปวัดใดวัดหนึ่งก็ตาม ไปกราบเจ้าอาวาสแล้วก็ถาม ข้อวัดปฏิบัติ ผมจะได้ประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้อง อันนี้ก็คือ เรื่องวัด ที่พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไว้ถ้าผู้ใดเคารพในวัดปฏิบัตินี้ ชื่อว่าเจริญรุ่งเรืองในบวรพุทธศาสนา ถ้าว่าผู้ใดไม่ประพฤติปฏิบัติตามวัด ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้แสดงว่าไม่เจริญรุ่งเรืองในบวรพุทธศาสนา นี่เฮาเบิ่งตัวนี้เฮาบ่ต้องเบิ่งผู้ใดเบิ่งเฮาเนี่ย จังซี่นะ เมื่อเราประพฤติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้ว อันนี้จะทำให้เกิดความปลาบปลื้มปีติเอิบอิ่มใจ จะไม่ มันจะไม่มีอะไรประทุษร้ายจิต เมื่อไม่มี กิเลสประทุษร้ายจิตจิตใจของเราก็ผ่องใส ก็อยู่ในบวรพุทธศาสนาด้วยความสงบเย็น เห็นบ่ ด้วยความสงบเย็น ปานนั้นอีหลีได้หลักนั่น เพราะฉะนั้นพระเจ้าประสงค์เฮาผู้เจริญในบวรพุทธศาสนาแม่ชีแม่พราหมณ์ก็ตาม ต้องเอาใจใส่ในข้อวัดปฏิบัติ ย้ำอีกเราต้องถึงก่อน เราต้องถึงก่อนจื้อไว้ตัวนี้ไร ไปอยู่วัดใดก็สร้าง สถานที่ใดก็ตาม สมมติตีระฆังกี่โมง เราต้องถึงก่อน ก่อนกำหนดท่าน กำหนดไว้ ท่านกำหนดไว้เวลาใดก็ตามย้ำอีกเราต้องไปถึงก่อนเวลานั้น อันนี้คือผู้คือผู้เจริญในบวรพุทธศาสนา เป็นจังสัน คันเข้าไปน้ำหลังแต่ละเทื่อละเทื่อนี่แสดงว่าแย่มาก เด้อ อันนี้เข้าไปเผยแผ่ศาสนา อย่างเงี้ยบ่ละผมมาน้ำหลัง <laughs> เออ จังสีนั้นล่ะ เราต้องกุลีกูจอ ถ้าให้เพื่อนไปตามนี่ เสียยี่ห้อ จังสีสา ข้าเนี่ยมีผู้ไปตามแสดงว่า ไม่กุลีกูจอ เสียหลัก เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงนิมนต์มาร่วมกันนะกะ เพื่อเฮาจะได้ทำความเข้าใจให้มันถูกต้อง อยู่ที่ใด ทำสถานที่นั้นๆให้เกิดความ เจริญรุ่งเรือง และสงบร่มเย็น เรามีเรี่ยวมีแรงอยู่ เราจัดการ การพัฒนา ชีวิตของเราเนี่ยให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย และกฎระเบียบที่ไม่ผิดพระธรรมวินัย แต่ละที่แต่ละแห่งเพราะฉะนั้นเข้าไปนี่หนึ่ง ไปลงวัดเจ้าคณะอำเภอ สองออกจากเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ ไปบ้านเกิดเพิ่น เพิ่นไปแต่ละปีละปีกะไป สวดมนต์ ทำวัดสวดมนต์ฟังเทศน์ คืนหนึ่งแต่ว่าปีนี้หันเพิ่นปรึกษาเรื่องญาติโยมแล้วพร้อม ก็เลยเอาสามมื้อปฏิบัติธรรมอยู่บ้านคำเปียน้อย และบัดนี้ ออกจากหัน คันเพิ่นพาเดินคันผู้ใดเดินได้ก็เดิน เพราะว่าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพิ่น สะดวกในการเดิน อยากพาพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยแม่จี้แม่พาม ได้หลัก เดินจากบ่อนนั้นบ่อนนี้คือกันกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายบ่อนเพิ่นพาเดิน เดินไปหอดนครพนมเดินไปหอดภาคเหนือ เดินไปหอดภาคใต้ เป็นต้น วันนี้แล้วก็ออกจากใบขามเปียน้อยแล้วก็มาวัดศรีบุญเรืองบันเกิดหลวงตานะ เมื่อมัน บันเกิดหลวงตาแล้วก็ ไปปฏิรูป ออกจากปฏิรูปแล้วก็ ไปพนมทงครับ วัดศรีสงครามวัดเจ้าอำเภอที่เฮาที่ไปลงนี่ หลวงตาปฏิบัติปริวาสครั้งแรกของชีวิต ครั้งแรกของชีวิต และพนมธงหม่องสุดท้ายนี่ก็ ปีใหม่มาหลวงตาก็ไปเข้าปริวาสอยู่หั่น หลวงปู่ว่อนเพิ่น เมตตา จังสินะ อันนี้คือ ความเป็นไปความเป็นมา แล้วจากหั่นก็กลับมาแล้วก็พอดีทั้ง บ้านแสนสุขเพิ่นเอาบุญ เอาบุญ กุ้มข้าวใหญ่ บุญเบิกบ้าน ครับบุญข้าวจี ครับ พอแล้วแล้วปุ๊บ กลับไปหนองเหล็กต่อ จังที่นะ แล้วก็จากนั้นไปกับเดือนใหม่มากอะ ออกจากหนองเหล็กเราไปใส่
นครปฐมครับ
ฮะ
ภูดินก่อนครับไปภูดิน
ใช่ก็
ภูดินก่อน
หนองเหล็กแล้วกลับมาซะก่อนแม่นบ่
ครับผม
แล้วก็ยังไปใส่
ภูดินครับ
ฮะ
ภูดินถิ่นธรรม
โอ้ผู้ดินถิ่นถ้ำใกล้ๆนี่
ครับผม
สิให้ไปหลายๆอยู่
ไปนครปฐม
คันบ่หันกันย่างไปก็ได้บนพ้นเมืองนิดนึง ย่างพากันย่างไปก็สิม่วนอยู่หลวงตาแต่หลวงตาบ่ บ่บ่ค่อยถนัดเรื่องย่าง บ่ได้ย่างนำเพิ่นจักเทื่อมีแต่นั่งรถไป จังสินะขสันสิพาย่างอยู่ ออกจากพ้นเมืองแล้วจังค่อย ไปใส่
นครปฐมครับ
นครปฐมนอ วัดใหม่สันติสุข วัดใหม่สันติสุขหลวงตาเป็นผู้ขอสร้าง หลวงตาเป็นผู้ขอสร้าง เพิ่นให้หลวงตาเส้นเอาดินโยมถวายแล้วก็โอนเป็นชื่อหลวงตา พอหลวงตาก็เลยโอนเข้าวัดบัดนี้สร้างสร้างวัด แต่เพิ่นเฮ็ดนี่โอ้ย เป็นระเบียบเรียบร้อยดีขนาด มิลหนึ่งสองมิลก็บ่บ่บ่อยากให้มันห่างกันอีหยังก็ดี หนึ่งคือหนึ่งสองคือสองพวกนี้คักอีหลี วัดใหม่สันติสุขแล้วก็กลับมาแม่นบ่
ครับ
กลับมาแล้ววันนี้จังไป เยี่ยม พระอาจารย์ดำที่เพิ่นมาร่วมบุญเฮานั่น
วัดตะเคียนทอง
เออวัดตะเคียนทอง จันทบุรีครับ ผลไม้คักเติบ ญาติโยม <laughs> เอาบุญผลไม้โอ้ย แต่ว่าผู้เบาหวานนี่คักเติบอยู่ กับหมาก นอทุเรียนนอ <laughs> เพราะฉะนั้นเด้อกะ อันนี้ไปเผยแผ่พระศาสนาเพราะฉะนั้นสำรวมกายสำรวมวาจา สำรวมใจให้เรียบร้อยเลย แต่ขอฝากไว้ มีอะไรช่วย สถานที่ใดก็ตาม พยายาม ทำเต็มความสามารถ ถ้าเราไม่รู้จักเราก็ถามเจ้าของถิ่นท่านว่ามีอะไรให้ผมช่วยบ้างครับ อันนี้หน้าที่ของอาคันตุกวัตรเนี่ย ครับ มีอะไร ให้ผมช่วยบ้างครับ เจ้าของถิ่นพระกสิบอกให้ทราบว่าเป็นนั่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 นจังสีนา โอ้มาสุดท้ายอีดีตัวบานเนี่ย เบิดแล้วบ่ละ ฮะ โอ้ยมันบ่ได้ประกาศกันไว้เวลา หลวงตาบ่บาอย่างดอกนะ เพราะว่าไปเอิ้นกันเอา เพราะฉะนั้นก็ฝากสรุปสุดสุดท้ายว่า งานเผยแผ่พระศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ เอาใจใส่อีหลี เมื่อพระองค์พ้นจาก ชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารและมรณะกันดารแล้ว เข้าถึงซึ่งโลกุตรธรรมบรรลุเป็นพระ สัมมาสัมโพธิญาณเป็นศาสดาเอกของโลก แล้วพระองค์ก็ชำเลืองดูว่าใครมีบุญ จะได้ฟังธรรมะ เมื่อพิจารณาแล้วก็เห็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นี่คนมีบุญ พระองค์จะ พิจารณาแล้วก็ไปโปรด จะเทศนากันแรกหรือว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็เผยแผ่บวรพุทธศาสนามาตามลำดับ บวรพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองมาได้จนตราบเท่าถึงทุกวันนี้ เพราะการเผยแผ่บวรพุทธศาสนา ผู้ที่จะเผยแผ่บวรพุทธศาสนาเราต้องสงบเย็น ผู้สรุปลงสั้นๆเหมือนสมเด็จพ่อของพวกเราพระองค์พ้นทุกข์แล้วจึงชำเลืองดูคนอื่น จึงชำเลืองดูคนอื่นเพราะฉะนั้นกายฝากย้ำอีกสงบ วาจาสงบ จิตใจก็ให้สงบ ผู้ที่ ปกกรรมก็ดูแล ดูแลกรรมช่วยกันครูบาอาจารย์ผู้เข้ากรรมก็ ปฏิบัติหน้าที่ตามเหตุอันสมควรนั้นๆอันนี้จึงชื่อว่า เราบวชตามธรรมตามวินัย และก็เป็นการเชิดชูบูชาคุณของพระอุปัชฌาย์เราเอง ถ้าเราเสียหาย ฟ้องถึงอุปัชฌาย์ แต่ถ้าว่าถ้าเราเรียบร้อยดี ก็เป็นสิ่งที่เชิดชูบูชาพระอุปัชฌาย์กรรมวาจาอาจารย์กรรมไอ้ว่าพระอาจารย์สวด กรรมวาจาจารย์อนุสาวนาจารย์ และก็เป็นการเชิดชู วงตระกูลของเราด้วย คือพ่อแม่โยมพ่อโยมแม่ด้วย และเชิดชูบวรพุทธศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอ ปรารภเพื่อครูบาอาจารย์ทุกรูปสรุปหลวงตาท่านวันนี้ถ้าไปได้เท่าไหร่นะ กระจายกันขึ้นรถ ถ้าสมมติว่ายังเหลืออยู่ ไปพร้อมจานสมุทัยมืออื่น ฉันเพลแล้วไปคือกัน เพราะว่าโยมพ่อโยมแม่เพิ่นคุ้นเคยกับจารย์สมุทัยว่า ขอ ให้อยู่น้ำสาอยากเฮ็ดบุญ อยากให้อาจารย์อยู่น้ำเพิ่นว่า ก็ค้นคุ้นเคยกันกับวัดบ้านกับบ่อน้ำ พอแสงแม่
แม่ภู
ฮะ
แม่ภู
แม่ก็
แม่ภูครับ
ฮะ
แม่ภูครับ
แม่ผู้
ครับผม บ้านไผ่มันบอกครับ
เออ
ครับแม่ภูครับ
เออนั่นแหละ จังจีนะเพราะฉะนั้นนี่มื้อนี้เพิ่นก็เลยไปหาหมอเจ้าก่อนอยู่อุบลพุ่น อาจารย์สมุทัยเพราะฉะนั้นจึงฝากครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกรูป แล้วก็แม่ชีแม่พราหมณ์เนาะ ขอความสุขความสงบความร่มเย็น ความเจริญรุ่งเรืองในธรรม ความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรม ได้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพาน จงบังเกิดมีแก่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์โดยทั่วกันทุกรูปทุกคน เทอญ คันเหลือเท่าใดจังบอกหลวงตาเด้อเมื่ออื่นจังคอยเมื่อผอมจานสมุทัย ขอบจิตขอบใจทุกรูปทุกรูปพนาย หลวงตาเลยอิ่มใจน้ำอานิมนต์ทัก ยี่สิบสดใดก่อน
ยี่สิบห้า
สาธุ
ตอนนี้ยี่สิบห้าครับผมบ่แน่ใจว่ามาเพิ่มหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้กับรูปหนึ่งเพิ่นมาบอก
เออครับโบเป็นอย่าง กราบหนอกราบหนอเด้ออย่าลืม
ตาม
นี่ก่อน
ร่วมบุญวัดบ้านไผ่นำอาจารย์สมุไพร
เอาแสง
เจ้าค่ะ
เอาไปแล้ว
ว่าจะไปอาจารย์สมุอาจารย์สมุไพรไป
แสง เออ
ครับ เตียงมันว่านไปซอยงานมัน
เออ
กัน
อย่าฝากไว้ อย่าฝากไว้
ครับ
ว่ามันก็จะ เด้อ
ครับ
เอาเอาบุญใจมันใจเด้อ ผม
ครับ
ครับ